กับสวัสดีสมาชิกที่รักทุกท่านและลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุน สินค้าของผม เรื่อยมานะครับผมวันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องไล่หนูภายในรถยนต์นะครับผม For Car นะครับ RATBUSTERS นะครับผมเครื่องนี้นี่เองนะครับ ภายใน packaging นะครับภายใน packaging นะครับเนี่ยครับภายใน packaging นี้ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องไล่หนู RATBUSTERS นี่แหละครับผม แล้วก็จะมีนะครับสาย รัดนะครับหรือ cable tie 5 เส้นนะครับ แล้วก็ หางปลานะครับ หางปลาตัวนี้นะครับ หางปลาแล้วก็ท่อหดนะครับ หางปลา2คู่นะครับ2คู่นะครับแถมไปนะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือภาษาไทยนะครับผม ในการติดตั้งนะครับ ติดตั้งง่ายครับ ขั้วบวก แดงเข้าบวกดำเข้าลบของขั้วแบตเตอรี่เลยนะครับผมทีนี้ผมจะมาคุยรายละเอียดในเรื่องสเปคตัวเครื่องนะครับผมสเปคตัวเครื่องนี้นะครับนี่ครับ เครื่องไม่ใหญ่นะครับ เครื่องเล็ก ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับผม ใช้ไฟ 12 โวลต์ DC คือไฟแบตเตอรี่ของเราเองนั่นแหละครับไฟแบตเตอรี่รถยนต์ของเราเองนะครับผม โดยนะครับมีสายที่ออกมาคือ 2 เส้นนะครับ แดง ดำแดงคือเข้าขั้วบวกของแบตเตอรี่ดำคือเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับผมมีนะครับมีฟิวส์ป้องกันวงจรด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับมีฟิวส์ป้องกันวงจรด้วยนะครับผม ในตัวเครื่องก็จะมี LED ที่รบกวนนะครับ สร้างแสงรบกวนนะครับ แล้วก็สร้างเสียงรบกวนด้วยนะครับ เสียงรบกวนจะออกฝั่งนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับ รับประกันจากผู้ผลิตโรงงานจากไทยเรานะครับ Make in Thailand เรานะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ มีปัญหา 7 วันเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยครับผมนี่ครับผม นี่ครับภายในตัวเครื่องภายในห่อก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง cable tie สายรัดนะครับ เพื่อเอาไปเก็บสาย หรือเอาไปยึดนะครับ ยึดเครื่องนะครับ โดยยึดเครื่องในที่นี้คือยึดยังไง มันยึดได้ทั้งสองแบบนะครับ นี่ครับข้างหลังมี กาว 3M เทป 3M เพื่อเอาไปแปะกับผนัง ถ้ากลัวว่ามันหลุดท่านก็เอา cable tie สอดใส่หูหูมีสองฝั่งอยู่แล้วครับ ปึ๊บเอาไปรัดกับ สายใดสายหนึ่งภายในยนต์เพื่อให้มันเกิดความแน่นหนานะครับ แล้วก็จะมีหางปลานะครับ หางปลาตัวนี้นะครับ หางปลาตัวนี้ นะครับ หางปลาตัวนี้ที่แถมไป2คู่นะครับ2คู่ยังไงนะครับ แล้วก็ดำแดงนี่คืออะไร คือท่อหดนะครับ ท่อหดนะครับ นี่ครับ กรณีท่านไปใส่กับ ขั้วน็อตขั้วแบตใหญ่ๆ ท่านก็ใช้รูตัวใหญ่ตัวนี้ กรณีท่านเอาไปใช้กับเนี่ย ก็จะเป็นรูเล็กตัวนี้นะครับ วิธีการติดตั้งง่ายๆครับ ให้ท่านเอา สมมติท่านเลือกเอาขั้วเล็ก ท่านก็เอามาปุ๊บ อย่างนี้คีมหนีบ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 ก่อนที่จะ ผมลืมไปเลยเห็นไหม ก่อนที่จะหนีบให้ท่านเอา นี่ครับ เอาท่อหดเข้าไปก่อนนะครับปึ๊บ ปึ๊บเอาคีมมาหนีบนะครับเอาคีมมาหนีบ ซึ่งมันไม่ได้แข็งมากนะครับคีมมาหนีบเสร็จแล้วก็รูด ตัวนี้ รูดตัวข้อหดมาทับนะครับทับไว้แล้วก็เอาไฟแช็กลนมันก็จะหดปิดตรงขั้วที่เราหนีบใส่กับสายไฟแล้วนะครับ ถ้าท่านไม่เคยติดตั้งอะไร ไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับท่านก็เอาไปให้ช่างติดตั้งให้ครับ ติดตั้งให้ง่ายครับติดตั้งง่ายมากไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ทีนี้ผม จะมานะครับ ให้ท่านได้ฟังเสียงและหลักการการต่อ ง่ายๆเลยนะครับผมซึ่งผมมีแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของผมก้อนเล็กๆนี่ครับแต่เป็น12 โวลต์นะครับมาผ่าน terminal นะครับดำแดงนะครับผม จะทำให้ท่านเห็นนะครับผมถอดขั้วแบตเตอรี่ก่อน นะครับ โอเค ผมก็จะเอานะครับ แดงเข้าแดงดำเข้าดำนะครับ ง่ายๆเลย แดงบวกดำลบนะครับ ท่านจำไว้ดีนะครับแดงบวกดำลบนะครับ เสร็จแล้วครับแดงบวกดำลบนะครับ ทีนี้มาฟังเสียงและมาดูการทำงานของมันนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับเมื่อต่อเข้ากับ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นะครับ แดงเข้าบวกดำเข้าลบแล้วนะครับเมื่อเราต่อเข้าไปแล้วมันจะทำงานตลอดนะครับมันจะทำงานตลอดนะครับ เพราะว่าหนูนะครับมันไม่ได้เลือกกลางวันกลางคืนนะครับ ถ้ามันจะเข้ามากัดสายไฟเรา นะครับ แน่ นี่ครับมันจะมี แสงเพื่อรบกวนด้วยนะครับเปลี่ยนสีไป และก็ จะมีเสียง ที่ออกทางนี้นะครับเพื่อสร้าง การรบกวนนะครับผม นะครับ คำถามต่อมานะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะ เอ๊ะ ไม่อยากให้มันทำงานตลอดอยากให้มันทำงานเฉพาะ กลางคืน ที่เราจอดรถนะครับ ที่เราเอามาจอด ไว้ในโรงรถของเรา นะครับเพราะตอนเช้าเราขับไปทำงานนะครับ แต่ ถึงที่ทำงานเราก็ไม่รู้ว่าตอนกลางวันหนูมันจะเข้าเราหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วก็ มันกินไฟแทบจะไม่กินไฟกินไฟน้อยนิดๆมากเลยครับ มันสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงได้ด้วยนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาทำงานตลอดนะครับ แต่บางท่านคือ อยากให้มัน ทำงานเฉพาะ ช่วงกลางคืนที่เรามาจอดรถไว้โรงรถของเราหรือข้างบ้านเรานะครับท่านก็ นะครับ ต่อสายไฟ ติดตั้งสวิตช์ภายในรถยนต์สวิตช์พวกนี้นะครับเนี่ยสวิตช์พวกนี้ซื้อ ตามร้านขายไฟฟ้าตามร้านอิเล็กทรอนิกส์มีขายครับสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์โยกนะครับโยก on off นะครับเนี่ย ต่อก็ก่อง่ายคือเดินสายไฟผ่านเลยเข้าซ้ายออกขวานี่ครับ เหมือนสวิตช์เล็กตัวนี้เหมือนกัน นี่ครับเข้าแล้วก็ออก ผ่านตัวมันเอาสาย ไฟมาผ่านตัวมันเฉยๆเพื่อ เป็นสะพานไฟนะครับเพื่อเป็นสะพานไฟนะครับสวิตช์พวกนี้นะครับถ้าท่านไม่มีความรู้ในเรื่องการต่อสวิตช์พวกนี้ท่านก็เอาเครื่องนี้ไปให้ช่างเครื่องเสียงรถยนต์ พวก ช่างไฟนะครับช่างไฟ นะครับพวก ร้านอู่รถยนต์ติดตั้งให้ก็ได้ครับ ให้เขาหาสวิตช์พวกนี้นะครับหรือเรามีสวิตช์พวกนี้สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับสวิตช์พวกนี้มีขายครับตัวไม่กี่บาทเองครับตัวละ10 บาท15 บาท20 บาทเองครับเพื่อเอาไปต่อร่วม เพราะเราต้องการปิด เวลาที่เราไม่ใช้เปิดที่เราต้องการให้ป้องกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับต่อร่วมได้นะครับ นี่ครับท่านได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะครับมันสร้าง แสงรบกวนและก็เสียงรบกวนด้วยนะครับผมนี่ครับ การทำงานมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านครับต่อง่ายครับแดงเข้าบวกของขั้วแบตดำเข้าขั้วลบของ แบตเตอรี่แค่นี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเลยครับ และได้ผลจริงด้วยนะครับได้ผลจริงด้วยนะครับ ซึ่งลูกค้าผมก็ได้สั่งไปติดตั้งก็เสียงตอบรับที่ดีครับจากหนูมีรอย ตีนหนู ในห้องเครื่อง เมื่อเอาเครื่องนี้ไปติดตั้งก็ไม่มีนะครับไม่มีแล้วนะครับเพราะมันจะสร้างความรำคาญนะครับรบกวนหนูนะครับ ไม่ให้เข้ามาในเครื่องยนต์ไม่ให้เข้ามาในภายในรถยนต์เรานะครับเพื่อสร้างความเสียหายกัดสายไฟเรานี่แหละครับเอาตัวนี้ไปป้องกันนะครับทุกท่านครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากนะครับ เจ้าเครื่อง RATBUSTERS ตัวนี้นะครับเครื่องไล่หนูภายในรถยนต์นะครับไว้ให้ทุกท่าน ช่วยพิจารณาสนับสนุนสินค้า ของไทยเราด้วยนะครับ ผมช่างอรรถ เซอร์วิสขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมและรับฟังขอบพระคุณมากครับ